ครับผมวันนี้ อี พี สองครับผมวันที่สองของวันจุดนะครับ ครับผมบั้งไฟไปแต่ไฮโต channel ครับผม ตอนนี้กำลังล้างอยู่ครับผม ครับ ครับนี่ครับทีมงานครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง
เอาบาง สาม
ไปแต่ไฮโต channel ครับ
ผ่านไป
นี่ บั้งที่สอง
เอายุ้ย
ของวัน
สองเจ็ดสี่น้องยุ้ยเนาะ
บั้ง วันละบั้งครับผม
ครับผม
ในราคาที่สองเจ็ดสอง
โชคดีครับ หนึ่งสองสามปล่อยครับ
ครับ
น้องยุ้ย
กำลัง เอาสายชนวนเข้าแล้วครับผม
สองร้อยห้าสิบผ่านไป
อ้าว
มาน้องยุ้ยก็ติดลากบางๆเลยพี่น้องเนาะ
ไอ้ลองตายสปีดใหม่ขนาดมันนะเวลามันไฟบุญเดียวไปร้อนบุญนะ
กินเบียร์ก็บอกโอ้พากินซ่องคนป้องเงา เบียร์จนบ่เบิดเนาะ
เวลาตัวนี้
ไปบ่ไหว
ทีมงาน
ผ่านไป
บรรยากาศวันนี้สดใสครับ
พี่น้องเอ้ย
ดูท้องฟ้า
เอาพี่วนประคองตัวมาพี่น้องเนาะของน้องยุ้ย
อันนี้ฟาร์มเงินครับวันนี้ฟาร์มเงิน
อ้วนๆเล็กน้อยกับเพิ่งกันไป
จะ ออกเป็นคิวต่อไป
เอาน้ำหนักก็พอได้
ครับไฮโต channel เอาไป
ก็ได้จะได้กุ้งได้หยังกลับเนาะ
มันมันครับ โชคมันมันครับ
ครับเนาะ
ไปมันมันเออ
โทรมาก็ว่าไป ได้แน่ ได้บัตรกุดแงนเนาะ
มาบอกเวลาให้คนก่อน
นั่นเราฐานในเทศน่ะมูบ่นะ
นะครับ จะได้ปล่อยแต่ละช่องหรือสามบันเบิ่งกรรมการแล้วมีผู้ตาดีๆอยู่นะครับนี่นะ
ไปสวดมนต์นั่นคือมาไว้แล้ววะเนี่ย
อย่างนี้โอกระเป๋าป้าห้ามมาให้ดิขอบคุณครับคุณพ่อหำนะครับ ที่จากวันลูกได้ไปไปให้เจ้าของไว้สำหรับราคาที่สองเจ็ดสอง
ไปที่เจ้าของ
ครับผม
สองเจ็ดสองเนาะราคาเนาะ
ไปแต่ไฮโตครับผม
ครับผม
ให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไปไป
โอ้ยขึ้นไป
โอ้
ขึ้นไป
มันก็พอไปตัวไปแต่ที่เจ้าของก็ได้
ไปแต่ไฮโตครับ
นี่คุณครับคุณแน่ปะเนี่ย
ครับผม
ตายแล้วใช้ซุ้มแพ้
ครับผมไปแต่ไฮโตครับ
เกิดเรียกว่าอะไร
ขอเสียงครับขอเสียง
สวดมนต์ลอย
วันนี้
เอามาดีพี่น้องเนาะลำตัวของไปแต่ที่เจ้าของ สองร้อยผ่านไปพี่น้องเนาะของ
เอาครับ
น้องออมสิน ยังเป็นฟ้าขาวบางๆพี่น้องเนาะปนกับฟ้าขาวขาวยังไงบุละ
เอาครับ ลากไปครับลากไป
ขออนุญาตครับไว้ สองบังบนนั้นที่พร้อมนะครับขออนุญาตบอกเวลาไว้น้องอาเธอร์สองห้าเจ็ดซับอนันต์สองหกเจ็ดลุ้นท่าลุ้นรอกันไป
เอาดี
ลุ้นรอไว้พี่น้องเนาะ
ลุ้นเบาครับ
ป้าดยอดเงินซ่องมือ
เบา
นะครับขอบคุณทุกค่ายทุกทีมงานเด้อนะครับ
เอาฟ้าขาวไล่เป็นกลุ่มพี่น้องเนาะกำลังสิเข้ามาเลี้ยมขวานั่นละ เอามาลางนี่ก็นิ่มเลยเด้อเอาสี่สิบผ่านไป ห้าสิบห้าหกสิบเอาดีอยู่ไว้อยู่
ครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับยอดเงินตั้งแต่เมื่อวานนะครับรวมกับมื้อนี้นะครับที่ทางพี่น้องชุมชนโคกขมิ้นหมู่ที่หนึ่ง
ครับอยู่ข้างบนเห็นอยู่ครับผม
นะครับได้นำต้นเงินขอแค่จะซื้อปัจจัยนะครับเพื่อที่จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์
นี่ครับลุ้นกับกรรมการเลยครับผม
บริเวณวัดโพชัยนะครับยอดเงินเมื่อวานนี้ได้ เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับมื้อนี้ได้ หกพันสามร้อยยี่สิบ นะครับบวกกันแล้วก็
เห็นแมบแมบอยู่นี่
ของน้องอาเธอร์
ได้พี่น้องเนาะตัวนี้ไปจะให้เจ้าของ
นี่นะตักอยู่นะ
อ่ะตัวน้ำหนักกับประคองโตดันออกเรื่อยๆแล้วพี่น้องเนาะเอาดีแน่บังไฟ
เอา
มันบ่ลงตรงๆพี่น้อง
ไปแต่ให้โตไปแต่ให้โตได้ครับ
เอาอาเธอร์
สองห้าเจ็ดราคา
สองห้าเจ็ดยาวๆอยู่เด้ออ่างยาวมา
เรามาลุ้นกับกรรมการครับผม
ยังบ่พอ ยาวลงมาอีกอาเธอร์
ครับผม
เอาเบิ่งกันไปพี่น้องเนาะ ของไปจะให้เจ้าของนี่ อ่าในกลุ่มควันละพี่น้องนั่น กลุ่มควันของอาเธอร์นี่เด้อ ที่ไหลไปนี่ละพี่น้อง ส่วนอาเธอร์ก็อ่างลากดันลงมาหลายอยู่พี่น้องเนาะ เออน้ำหนักก็คายมาหัวอยู่เด้ออาเธอร์ อืม สี่สิบผ่านไป เอาเกี้ยงยังบ่ทันฮอดอ้าว
เอา
เอาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ
สองสี่สิบผ่านไปแล้วครับ
เอาเป็นเส้นกำลังเข้ามาพี่น้อง เอาเขาเป็นเส้นลงมองบักปักเยี่ยมทั้งใจนะพี่น้อง
เอาครับผม
เอาส่วนอาเธอร์นี่โอ้มาลางนี่หัวไหลๆเด้อบ่ไหวพี่น้องบ่ไหว ไปไปนะมามาเอาของไปจะให้เจ้าของเลยเอาจับเสียวพี่น้อง
ไปแต่ไฮโต ครับผม
ครับลงไปอาเธอร์
ไปแต่ไฮโตครับ
ร้อยสี่สิบสามอาเธอร์
หนึ่งสองสามอาเธอร์เอาประธานจุดนะครับ ห้างแดงๆให้นั่นนะครับซับอนันต์นะครับสองหกเจ็ด
ทีมงานครับรอฟังเวลาครับผม
นะครับ
เอาบางสุดท้ายเออครับ
เวลา
สองเก้าเจ็ด
โอ้
ไปแต่หนาเจ้าของสองเก้าเจ็ด
ทีมงานครับสองเก้าเจ็ดครับออกสองเก้าเจ็ดครับ
เอาประธานจุดนะครับตีกล้องบ้านหนุ่มหลอดนะครับบวกน้องแก้มสองหกห้าไหลเจ็ดศูนย์ซับอนันต์สองหกเจ็ดซับอนันต์ก่อนเนาะ
บั้งไฟไปแต่ไฮโต channel ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
ครับผมซับอนันต์สองหกเจ็ดพร้อมแล้ว
สองหกเจ็ดซับอนันต์ให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ช่องไปแต่ไฮโต channel ครับผม วันนี้โชคโชคมันๆครับสวัสดีครับ